ก็เดี๋ยวเรานั่ง เรือนะครับผม
เชิญนะครับท่านใดที่จะนั่งเรือเล่นท่องเที่ยวครับเรือหนึ่งลำเราจอดจอดเทียบท่านะครับเพียงแค่ยี่สิบบาทครับ
ที่ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับจะมีเรือ ให้เรานั่งชม นะครับ ริมคลองนะครับ ก็ค่านั่งเรือก็คนละยี่สิบบาทนะครับเด็กก็ ไม่ได้เสียนะครับก็เดี๋ยวเรารับชมกันเลยครับ
ระวังมือระวังข้อศอกนะครับผู้โดยสารที่อยู่ในเรือระวังมือระวังข้อศอกนะครับ เรือจะจอดเทียบท่าครับการท่องเที่ยวทางเรือขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการท่องเที่ยวทางเรือนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพมีโชคมีลาภทุกท่านนะครับก่อนที่จะขึ้นจากเรือตรวจสอบสัมภาระตัวเองทุกท่านนะครับโทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับระวังมือระวังข้อศอกนะครับ
ก็เราอยู่ฝั่งเรือนะครับ
ก่อนจะขึ้นจากเรือตรวจสอบสัมภาระตัวเองทุก
ปลาเยอะมากครับ
คนนะครับ โทรศัพท์มือถือกระเป๋า ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพมีโชคมีลาภทุกท่านนะครับ นะครับท่านใดที่จะนั่งเรือเล่นนั่งเรือเที่ยวนะครับเพียงแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการการล่องเรือชมวิวนะครับกับเรา
เป็นเรือนั่งเที่ยวนะครับผมแล้วเราก็กลับมาที่เดิมนะครับ นั่งดู สองฝั่งนะครับริมแม่น้ำนะครับ ธรรมชาตินะครับ มีชาวบ้านหาปลานะครับ
ครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
บรรยากาศดีมากนะครับ
ไปอยู่ตรงนั้นรอลงเรือได้เลยนะครับ
นี่ครับคนที่จะมาล่องเรือชมล่องเรือชมวิวนะครับก็ มาได้นะครับผมที่วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ นี่ครับวิวสวยครับผม
วันนี้เรามีเรือท่องเที่ยวให้บริการทั้งสองลำด้วยกันนะครับเราเพียงแต่นักท่องเที่ยวนะครับค่าบริการการท่องเที่ยวเพียงแค่ไม่กี่สิบบาท เราจะพาท่านล่องชมเกาะ
ด้านหน้าเรานะครับก็เป็นเจดีย์นะครับ ตรงนี้ครับ มองไป
แล้วก้มล่างนี่อะไรอย่างบอกว่าจะว่าจะมาคนป้า
เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำนะครับ สองฝั่งแม่น้ำนะครับ บ้านเรือน นะครับที่อยู่ติดริมแม่น้ำบรรยากาศดีมากนะครับ
แจ้งมาว่าป้าหลัง ป้าแล้วเสาแบบอู้ตัวใหญ่ไง
มีร้านอาหารร้านค้าด้วยนะครับ
ไม่เหลือไม่ด่า เออ
นี่ครับคนก็มาให้อาหารปลาด้วยนะครับ
กินแมงแล้วป่ะ ใหญ่ค่ะตัวพอเสา จับอะไรอยู่เทียมันโคกป่าตรงนี้เย็บตั้ง สิบกว่าเข็ม เนี่ยถึงอยู่แล้วพอดี อืม นั้นจับอะไรจะเถื่อคนวะ
ก็สำหรับคนที่จะเข้ามานะครับ ก็ ล่องเรือนะครับ ก็ที่วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ ก็เอารถเข้ามาจอดนะครับ ก็เดินลงมาทางตลาดนะครับ ก็จะมีจุดบริการเรือนะครับยี่สิบบาทนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
น่ะแล้วอยู่หลัง บ้านปะเงาะบ้านป้าสาวแถวนี้ เคยมาหาอยู่ เป็นเต่าแต่โดนโดนเลยเจ๊
โอ้มีปลาด้วย
เอ้ยตัวใหญ่
อ่า
มันไปไม่ได้ใช่ไหม อืมพอก้านไปไม่ได้ ดึงยางไป
ตลาดโบราณบางพลีนะครับ นี่ครับ
แป๊บเดียวเองเห็นไหมเขาดึงแป๊บเดียว เออเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้เจ๊บ้านหลังนี้สวยจังเลยอ่ะ สวยอ่ะ เจ๊เจ๊ดูไปสิสวย
บรรยากาศเย็นสบายนะครับผม ด้านหน้าเรานะครับ มีเจดีย์นะครับ เหลืองอร่ามนะครับผม
ต้นกล้วยต้นไม้เต็มไปหมดเลย เนี่ยวัดพระนอน อันนี้โรงพักเนี่ยเรียกเธอ เธอบางพลี นี่โรงพัก เก่งอ่ะ
เก่งอยู่แล้ว
เก็บหอยอะเจ๊ เก็บหอย
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าคูเบลเลอร์เลย
เป็นวันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์เฉยๆเนาะ เยอะเต็มเต็ม
นี่ฝนมันตกไง
จะไม่ค่อยเห็นวิวค่ะถ้าเราขึ้นบันไดมันจะมองเห็น
เมื่อวานนี้ผมก็ไปวัดสามพรานมา
โอ้สวยมากครับผม
เคยเข้าไปยัง โอ้ยไปเยี่ยมเลย เข้าไปในตัวมังกรเลยนะ
ปวดขามาก
เดินเป็นอุโมงค์เดินขึ้นไปนู่นเลยสิบเจ็ดชั้น ลองไปดูวัดสามพราน
เหมือน วัดพระธาตุวายโยเนาะ คล้ายกันนะ
เป็นวัดที่เรามาถ่ายคลิปที่ผ่านมานะครับ วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ
อันนี้กับ
แต่นี่คือ
ตึกมังกรก็ใหญ่นะสามพรานอ่ะก็ไปดูเลยเข้าไปในตัวมังกรเลยอ่ะเป็นอุโมงค์ ขึ้นไปถึงนู่นเลยฝรั่งญี่ปุ่นไปกันเต็มเราคนไทยไม่ค่อยไปกัน นี่กลับแล้ว
จุดนะครับเราก็มา อยู่ที่นะครับหน้าวัด
พี่ครับ
บางพลีใหญ่กลางนะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดเราขึ้นเรือนะครับ
ไหว้พระก่อน
นี่ครับก็สำหรับคนที่จะมาวัดกลางนะครับ ก็นั่งเรือจาก บางพลีใหญ่ในนะครับ มานั่ง นั่งเรือลงมาตรงวัดบางพลีใหญ่กลางได้นะครับ ก็จะมีรอบเรือนะครับ สำหรับให้มารอ กลับนะครับ ก็เดี๋ยวเราวนเรือกลับนะครับ ไปที่วัดบางพลีใหญ่ในนะครับผมหรือวัดหลวงพ่อโต กลับแล้วครับ นี่ก็เป็นเทศบาลตำบลบางพลีนะครับ
ขึ้นไหม ขึ้นค่ะ
คนที่ให้อาหารปลาก็มาให้ได้นะครับนี่ครับปลาสวายครับ เต็มเลย เราก็กลับมานะครับ ขึ้นที่มาลงที่เราขึ้นนะครับผม เป็นขากลับนะครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับราคายี่สิบบาทนะครับถ้าสำหรับใครที่จะมาล่องเรือชมวิวบรรยากาศรอบสองฝั่ง นะครับตลาดน้ำโบราณบางพลีนะครับก็เชิญเข้ามาได้นะครับ
ครับดูปลาเยอะมากเลย ปลาเยอะมาก
เรามาถึงจุดที่เราลงเมื่อกี้นะครับผมก็ใช้เวลาประมาณสัก สิบนาทีนะครับผม สำหรับในการล่องเรือชม บรรยากาศสองข้างทางนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
เรือเราจอดเทียบท่าน้ำเพียงแค่นี้